สวัสดีครับ เอกรัฐฟาร์มครับ ก็จากตอนที่แล้วที่เราทำฐานไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อด้วยการทำโครงนะครับ ตัวโครงนี่เราให้พี่ชายช่วยทำนะครับ ก็ตัวเสาจะใช้เหล็กกล่อง 4x4 นะครับ ตัวคานก็จะใช้ เหล็กกล่อง 4x4 เช่นกันนะครับ ตัวเหล็ก ตัวเสา เหล็กหลังคาด้านบนจะใช้เหล็กกล่อง 4x2 นะครับ ตามภาพ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นตัวตรงนะครับ เราใช้เหล็กตัว C นะครับ 4x2 นะครับ ขนาดตัว ตรงหลักตรงรองก็อยู่ที่ 60x60 นะครับ อันนี้ 60x60 เป็นตัวที่ เราใช้คู่กับแผ่นเชอร่านะครับ ขนาด ตัวแผ่นก็อยู่ที่ประมาณ 18 มิลลิเมตรนะครับ จะมีเริ่มต้นที่ 15 นะครับ แต่ว่าเราเลือกใช้ที่ 18 เพื่อให้มัน แข็งแรงทนทานกว่า 15 นะครับ แต่ว่าตัว 15 ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะใช้ประมาณ 7 แผ่นนะครับ ถัดไปนะครับ ก็ตัวนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะ มาเทปูนกาวนะครับ ลงไปตรงเสาปูนนะครับ เพื่อให้ตัว ปูนเนี่ยมันเป็นตัวรับน้ำหนักจากเพจนะครับ ลงเสานะครับ ไม่ใช่ตัวเจโบนะครับ ก็ตอนนี้เราผสมปูนกาวไว้แล้วนะครับ ตามอัตราส่วนที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับ ก็ให้มันเร็วๆนิดนึงครับ ตอนเทมันก็จะ เทได้ง่ายนะครับ ก็ให้เทไปในทิศทางเดียวนะครับ เพื่อให้ปูนไหลไปในทางเดียวไม่เกิดฟองอากาศครับ ก็สังเกตว่าตัวเสาตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เป็นตัวแบบ เนื่องจากตัวเพจเนี่ยมันลอยจากตัวท่อปูนขึ้นมานิดนึงนะครับ พอเทปูนแล้วมันอาจจะทำให้ ปูนมันไม่ถึงระดับตัว เพจนะครับ ก็ตอนเทเราให้เทไปทางเดียวนะครับ แล้วก็ตอนผสมปูนก็ควรจะผสมให้พอดีกับตัวเสาเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะครับ
จะพูดไหมไม่พูด
ฮะ
ไม่พูด
ฮะ
ไม่พูดใช่ไหม
เออถ่ายไปเถอะว่ากำลังทำเลยเดี๋ยวไปอธิบายเอา
อ่ะ อร่อยใช่ไหมลูก ยา ยัมมี่ อร่อยไหม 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 อร่อยไหม
เครื่องนั้นเนี่ย